ความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่คือความ หลุดพ้นที่ไม่ต้องเป็นอะไรนะครับ ในจิตไม่มีอะไรนะครับจิตว่างจาก มี วิญญาณของ ใครนะไม่มีวิญญาณของพระ ไม่มีวิญญาณของ สัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาพรหมมารนะครับจิตที่ว่างจากสรรพสัตว์นะครับ จิตที่ว่างจากสรรพสัตว์เป็นจิตที่ ไม่ต้อง มีความประมาทเสื่อมโทษทุกข์เพราะว่าจิตที่เป็นอะไรอยู่ในจิต นะครับ จิตที่ว่างจากสัตว์นะครับ สัตว์ที่เรียกว่าอะไรมนุษย์เทวดา พรหมมาร นะครับ สัตว์ที่หลงความเป็นสมมุตินะครับเป็นพระเป็น โยมบาสกบาสิกาเป็นพระแบบนั้นพระแบบนี้เป็นคนแบบนั้นแบบนี้ นะครับเป็นสัตว์แบบนั้นแบบนี้เขาเรียกว่า จิตว่างจากความเป็นสัตว์นะครับถ้าจิตยังเป็นสัตว์อยู่นะครับก็ยังเป็น สมมุติ นะครับมีการเข้าทรงเข้าฌานเข้าญาณเข้าสมาธิ เข้าสิง ซึ่งจิตที่ว่างจากความเป็นสัตว์นี่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา เป็นความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับ ถ้าเรายังมีความยึดมั่นถือมั่นความประมาทความเสื่อมโทษทุกข์ในการคิดพูดทำการแสดงออก การรับรู้การสื่อสาร คลื่นสื่อกระแสสัญญาณนะครับก็จะยังนำความเสื่อม ความประมาทโทษทุกข์มาให้ จะเป็นการหลอกลวงหลอกหลอนนะครับเป็นการ ทำให้เชื่อให้ชอบให้ช่วยนะครับ เพื่อหวังลาภยศแต่ชื่อเสียงบริวารเพื่อหวังซึ่งประโยชน์สุขทรัพย์นิพพาน ซึ่ง จิตว่างจากสัตว์นะครับมันจึงจะ ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับจิตว่างจากสัตว์แล้วมันเป็นธรรมล้วนคือไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เมื่อมีความยึดมั่นถือมั่นการแสดงออกการคิดพูดทำ ก็ไม่มีใครอยู่ในจิต นะครับไม่มีสัตว์ตนใดตัวใดหรือว่ารูปใดนามใด นะครับก็เลยปราศจากความเป็นชื่อ เป็นฉายาเป็นสมมุติเป็นนามสกุลเป็นวันเดือนปีเกิดไม่มีนะครับเขาเรียกว่าว่าง จิตที่ว่างจากสัตว์นะครับก็คือความว่าง สู่ความว่าง ก็เลยไม่มีการ กระทบกระทั่งเบียดเบียนเพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียน ไม่มีความเป็นไปในกาม นะครับสัตว์ที่ในกามไม่มีในรูป ธาตุอรูปธาตุไม่มีในรูปโลกอรูปโลกไม่มีในกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุกามโลกรูปโลกอรูปโลกไม่มีจิตก็เลยว่างจากสัตว์ เมื่อจิตว่างจากสัตว์จึงเป็นจิตที่หลุดพ้น นะครับจิตที่หลุดพ้นจึงว่างจากสัตว์ได้ เพราะเห็นความเกิดดับของสัตว์ที่มาเกิดในจิต มาสิงสถิตมาเข้าจิต นะครับเข้าฝันเข้ามาเป็นนิมิตเข้ามาสิงรูปสิงเวทนาสิงสัญญาสิงสังขารสิงวิญญาณสิงการรับรู้การสื่อสาร เป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็นกระแสคือสัญญาณที่รับรู้ด้วยทางจิต ทางวิญญาณทางมโนธาตุมโนธรรมมโนสังขารมโนวิญญาณหรือว่าจากจิต เจตนาปัสสมนสิการ ซึ่งจิตที่ว่างจริงนั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นสัตว์ เป็นบุคคลเป็นตัวตนเราเขา ทั้งผู้ที่สำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วหรือว่าผู้ที่เป็นปุถุชนยังเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆฉะนั้น จิตว่างจากสัตว์นะครับจึงจะว่างแท้ นะครับว่างและเป็นธรรม ว่างและเป็นอมตะคือไม่มีใครเกิดใครตายเขาเรียกว่า หลุดพ้นจากความเกิดนะครับหลุดพ้นจากความเกิด ตายในจิตนะครับจิตจึงว่างจากความเป็นสัตว์ที่จะมีสัตว์เกิดตาย นะครับไม่ว่าสัตว์ประเภทไหนจากภพไหนภูมิไหนก็ไม่มีนะครับหรือว่าเพิ่งเกิดมา แต่เพิ่งตายมาเกิดหรือว่าเกิดแล้วมาตายหรือว่าไม่เกิดไม่ตายก็ไม่มีก็ว่าง นะครับเขาเรียกว่า ว่างจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเราเขานะครับจิตว่างจากสัตว์ เมื่อจิตว่างจากสัตว์ก็ไม่มีภพภูมิไม่มีภพชาติที่จะมาคิดพูดทำที่จะมารู้เห็นรับรู้รับทราบเพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อวาสนาบารมี นะครับไม่มีเพื่อไม่มีเผื่อ นะครับเพื่อใช้กรรมใช้บุญสร้างบุญสร้างกรรมสร้างบารมีไม่มี จิต ว่างจากสัตว์นะครับก็เลยไม่ต้อง เพิ่มหรือลดไม่ต้องบวกลบคูณหาร ไม่ต้องไป เพื่ออะไรเผื่ออะไรในบุญในกุศล หรือว่าในกรรมวิบากหรือว่าในกิเลส นะครับ ฉะนั้นความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็จะหมดความเป็นสัตว์ ในจิตนะครับจิตก็จะว่างจากสัตว์ เมื่อจิตว่างจากสัตว์แล้วมันไม่คิดอะไรเป็นไปเพื่อจะสร้างบุญสร้างวาสนาบารมี หรือว่าสร้างกรรม หรือว่าก่อกิเลสก่อวิบาก หรือว่าตัณหาเพราะจิตที่หลุดพ้นเห็นการเกิดดับของบุญของกรรมมามากเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด ก็เลยไม่ต้องมีไม่ต้องเป็น นะครับชีวิตที่อยู่ก็ไร้รูปไร้นามนะครับไร้ชื่อเสียงเรียงนาม ฉายานะครับไม่มีก็เลยว่าง ก็เลยเป็นผู้ที่ไร้ชื่อไร้นามสกุลไร้ฉายาไร้วันเดือนปีเกิดจิตที่ว่างจากความเป็นสัตว์ไม่มีสัตว์ไปผุดไปเกิดในจิตในใจ นะครับในภพในทางความคิดทางใจทางอารมณ์ทางความรู้สึกทางความเชื่อความต้องการหรือความอยาก ก็เรียกอุปทาน จิต ว่างจากสัตว์นะครับเมื่อจิตว่างจากสัตว์ก็ไม่เป็นสัตว์ละก็ว่างถาวร เมื่อว่างแล้วก็ไม่สร้างบุญไม่สร้างกรรมไม่สร้างกุศลอกุศล ไม่สร้างดีชั่วเพื่อตัวเองเผื่อผู้อื่น นะครับเผื่อสรรพสัตว์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสาธารณประโยชน์ก็ไม่มีนะครับไม่สำคัญมั่นหมาย ที่จะทำอะไรเพื่ออะไรเพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อใช้เพื่อหาเพื่อจ่ายเพื่อแบ่งปัน ให้กับชาวโลกนะครับว่างก็ว่างไปเลย นะครับฉะนั้น การที่เรา จิตว่างจากสัตว์นะครับ ก็เป็นวิมุตติญาณทัศนะ ในความว่าง อย่างเต็มที่ถ้ายังมีสัตว์หลงเหลืออยู่เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา นะครับ มันก็ยังสื่อสาร ยังมีกระแสรับส่ง ยังมีคลื่นรบกวนอยู่ มันก็จะไม่สงบเมื่อไม่สงบ ก็กระทบกระทั่งกระแทกกระทั้นกับสัตว์ด้วยกันเบียดเบียนพยาบาทเพ่งอยากได้ อิจฉาริษยาหึงหวง แข่งดีก็เกิดมารกิเลสมารขันธมารอภิสังขารมาร มัจจุมารเกิดเจ้ากรรมนายเวรเกิดวิบาก ฉะนั้นก็จะหลงสมมุติ ความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ก็จะเกิดขึ้น จิตว่างจากสัตว์นะครับจึงจะไม่เกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ไม่ไปยินดียินร้ายไม่เป็นการหนักกัดเคืองลุ่มหลง เพราะว่าสรรพสัตว์นั้นแย่งเกิดแย่งตาย เบียดเบียนอยากได้ชิงดีชิงเด่นอวดเก่งอวดมี นะครับอวดลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารอวดดีอวดชั่ว อวดวาสนาบารมีเขาเรียกอวดทุกข์นะครับเพราะว่ายังมีอุปทานยังมีตัวตนก็โยนทุกข์ เพ่งโทษเพ่งทุกข์ นะครับเบียดเบียนกันด้วยความทุกข์ นะครับ หาเรื่องหาความ ด้วยทุกข์ซึ่งกันและกันสุดท้ายก็เกิดระดับว่างเปล่าไม่มีอะไรไม่มีใครได้อะไรจากการเบียดเบียนพยาบาทเพ่งอยากได้หรือว่าชิงดีชิงเด่นลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร อวดรู้อวดเก่งอวดฉลาดซึ่งไม่มีประโยชน์เป็นของว่างเปล่าหมดเมื่อความตายมาเยือน ฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องทุกข์เหมือนเดิมอีก ฉะนั้นก็เลย ว่างจากสัตว์ นะครับ ว่างจากสัตว์เมื่อว่างจากสัตว์ก็ไม่มีตัวตนนะครับก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสังขาร ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหรือว่าในธรรมที่เป็นอนัตตาทั้งโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรมก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ความไม่ยึดมั่นถือมั่นเกิดจากการที่ว่างจากสัตว์นะครับเมื่อว่างจากสัตว์ความไม่ยึดมั่นถือมั่นก็เกิดขึ้น นะครับเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีตัวตนก็ไม่มีทุกข์นะครับที่เราทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขาก็เลยคิดพูดทำไปตามความรู้ความเข้าใจความเชื่อความอยากความเพลินพอใจ นับกันเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีพอสุดท้ายความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ก็มาถึงตัวเพราะมีตัวแต่ถ้าไม่มีตัวก็ไม่มีอะไรเข้าตัวหรือว่าถึงตัวฉะนั้นก็เลย ว่างจากสัตว์นะครับเมื่อว่างจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็ไม่มีปัญหาเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพราะความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขาก็ไม่มีนะครับก็เลยว่างจากสัตว์ไว้ ที่เราวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เดือดร้อนภาระปัญหาหน้าที่ความรับผิดชอบ นะครับหาโทษหาทุกข์หาความกังวลใส่ตัวเอง นะครับเพราะอะไรเพราะว่ามีตัวตน ถ้าปราศจากตัวตนว่างจากสัตว์เสีย ก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น แต่ถ้ายังมีสัตว์ ก็ยังยึดมั่นถือมั่นในความเกิดดับในความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา ความเป็นรูปเป็นนามเป็นกายเป็นใจ เป็นสมมุตินะครับเป็นบัญญัติเป็นสัจจะเป็นมายาเป็นเสมือนจริง สุดท้ายก็ไม่พ้นจากทุกข์ ฉะนั้น ความว่างจากสัตว์ คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นคือว่างจากตัวตน นะครับถ้ายังมีตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาอยู่ ก็ต้องทุกข์ ทุกโทษก็เกิดจากตัวตนนี่เองฉะนั้นการไม่มีตัวตนการว่างจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นะครับ ให้เห็นเป็นธรรมชาติใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติไม่ต้องมีไม่ต้องเป็นอะไรกับอะไร อยู่แล้วนะครับ อย่าไปซ้อนกรรมอย่าไปซ้อนธรรมอย่าไปซ้อนธาตุอย่าไปซ้อนทุกข์ไม่อย่างนั้นละกรรมซ้ำซ้อนกิเลสซ้ำซ้อนวิบากซ้ำซ้อนความทุกข์ก็จะซ้ำซ้อน อยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะ ฉะนั้นให้เลิกมีตัวตนนะครับเลิกเป็นตัวเป็นตน เลิกลดละคลาย ความเป็นตัวตน ก็ว่างก็หลุดพ้นกับว่างจากความเป็นสัตว์นะครับถ้ายังวุ่นวายกับความเป็นสัตว์เราเป็นสัตว์เขาเป็นสัตว์นี่ แน่นอน เดี๋ยวก็เกิดเรื่อง การว่างจากความเป็นสัตว์ซะจะได้ไม่ต้องสูงสิงนะครับไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวเนื่อง นะครับไม่มีพันธะนะครับไม่มีปัญหา ไม่กระทบกระทั่ง นะครับว่างจากความเป็นสัตว์ ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคน ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือนิพพาน ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือไม่เบียดเบียนไม่ผิดศีลผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายระเบียบกติกามารยาทของสังคม นะครับความยินดียินร้ายความสุขความทุกข์ ความดีใจเสียใจความพอใจไม่พอใจเนี่ยก็หมดไปนะครับ ละความเพลินคลายความยินดีฉันทะคลายความอยากตัณหาคลาย ราคะความใคร่ด้วยการหมดตัวตนนะครับว่างจากตัวตนว่างจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สักก็สบายนะครับ ก็เบาก็โล่งก็โปร่งก็สว่างนะครับ ว่างจากความเป็นสัตว์นะครับ จะประเสริฐไม่ประเสริฐก็ไม่เอานะครับไม่มีสัตว์ที่จะประเสริฐหรือไม่ประเสริฐอีก หมดความเป็นสัตว์ซะ นะครับก็จะได้ไม่ลุ่งริ่ง นะครับ ไม่เสื่อมเสีย นะครับชีวิตจะได้สง่างามสว่างไสว นะครับปลอดโปร่งโล่งสบาย นะครับว่างจากความเป็นสัตว์ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ เมื่อว่างจากความเป็นสัตว์แล้วก็ เป็นสุญญตาคือความว่างอย่างท่องแท้ นะครับไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนผสมปนเปอยู่ในความเป็นความว่างนั้นนะครับ ว่างจากความเป็นสัตว์ นะครับ ก็นิพพาน ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะครับ